นี่ก็จะเป็นน้อยหน่าในกระถางเหมือนกันนะครับผม มาดูนะฮะ ว่าติดผลเป็นไงบ้างอ่า นี่นะครับเพื่อน ปลูกน้อยหน่าไว้กินเองได้นะ ก็ติดแค่ลูกเดียวนี่ติดปีแรกนะครับ ดูขั้วนะครับขั้วใหญ่หนามาก ดูแล้วไงก็ไม่หลุดนะครับ มา ให้อุ้ยเฮียโทษให้ดูชัดๆ อืม ขั้วใหญ่หนา ตาเริ่มแตกพอดี ถ้ากรณีที่ตามเริ่มห่างเนี่ยจริงๆต้องห่อนะ นะครับแต่ผมนี่มันดูแลมันไม่มีแมลงอะไร มารบกวนก็ ไม่ห่อขี้เกียจห่อ ทำนี่ปลูกในกระถางนะนี่ดูนะ นะ ในกระถางนะ นะ อะไรมาเห็นปะ นะครับ ต้นนี้ปลูกในกระถางมาสองปีนะ นะครับ มันจะได้กินนะ ก็ตัดแต่งกิ่งนะครับผม วิธีตัดแต่งกิ่งก็ตัดต้องตัดระหว่าง ตัดระหว่างที่มันเป็นระหว่างเขียวๆกับ อ่อนๆนะฮะสีเขียวเขียวเขียว จะบอกว่าไงเนาะเขียวแบบแก่ๆกับ เอาว่าขาวกับเขียวแล้วกันมันจะ ผสมกันอ่ะก็ตัดชึบ มันก็แตกดอกเอาใหม่ก็ติดลูกนะครับ อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่าแก่กิ่งแก่เงี้ยไปตัด <laughs> ตัดไม่ได้อะไรมันจะขาว อ่ะมันต้องมาแบบ เขียวเขียวอ่ะอย่างเงี้ยตัดได้เนี่ย เขียวเขียวขาวขาวเงี้ยตัดได้อยู่ ครับ สิ่งที่ผมตัดมันก็จะนะช่วงที่ผมตัดเห็นปะเนี่ย มันก็จะเขียวเขียวขาวแต่นี่ตัดไว้นานนะเนาะเนี่ย อ่ากิ่งตัดตัดแบบเนี้ยเนี่ยสีแบบเนี้ย ตัดนะครับแตกใหม่ก็ได้กินอืม นะครับ ปลูกได้มันจริงๆแล้วมันซื้อกินได้แหละแต่ว่า ปลูกแล้วมันมีความสุขกว่านะอ่า ปลูกน้อยหน่าในกระถางนี่มีความสุขมากสุดละ พื้นที่มันน้อยนะ เพื่อนๆหาลองมาปลูกนะครับชอบกินน้อยหน่าไหนก็ เอามาปลูกปลูกไว้ ออกลูกแล้วมันจะแบบรู้สึกแบบ Amazing นะ อืมปุ๋ยก็ใช้สิบหก สิบหกนะครับ แล้วก็ มีใกล้ๆบ้านพวก อะไรอ่ะเขาเรียกอินทรีย์วัตถุอ่ะต่างๆก็มาใส่ขี้วัวขี้ไก่ขี้ควายใบมงใบไม้ก็เอามาใส่นะครับ มันก็ได้กินนะ โอเค แค่นี้กันนะครับเดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวผมมาลงใหม่